ครับสวัสดีครับผมสน.พระเครื่องนะครับวันนี้จะพามาพบกับลูกศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนอีกท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดตากนะครับซึ่งเขาบูชาหลวงพ่อเพี้ยนแล้วมีประสบการณ์นะฮะว่า รุ่นนี้เนี่ยที่เขาแขวนอยู่นะเป็นรุ่นไหนและมีประสบการณ์แบบไหนนะครับ ไปรู้จักกับพี่หมายนะครับสวัสดีครับพี่หมาย
ครับสวัสดีครับ
พี่หมายแขวนหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นไหน
อันนี้ อะไรเขากว้าง
โอ้รูปเหมือนไตรมาส นี่53ครับเขากว้างฮะเนื้อทองแดงนะนี่
เนื้อทองแดง
ได้ข่าวมีประสบการณ์ยังไงนะไปยังไงมายังไง
ก็
แล้วได้มานานยัง
เอานานแล้วนี่ก็นานหลายปี
หลายปี ครับ
ก็อะไรไปหาเห็ดโคนไปหาเห็ดโคน
อืม อืม
ทีนี้ก็นั่งแค่เห็ดโคนงูจงอางมันเลื้อยมา
อืม อ่า
มันก็เลื้อยมันดังนะฟอบฟอบแล้วก็
อืม
ส่องไฟไปเห็น
ครับ
บอกต่างคนต่างหากินมันก็ไปคนเดียวมันแค่นั้นเนี่ย
อ๋อ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
ไม่มี
ขับรถขับลา
โอ้ขับรถมันก็
เนี่ย
บางที ไอ้ขับรถนี่มันบางทีมันประสาทเราเร็วอะนะ บางทีประสาทเราเร็วบางที
อ๋อ อืม
มันก็ ไม่รู้อะนะ
มีงีบหลับในเปล่า
ไม่ได้หลับในบางทีเด็กวิ่งผ่านนะ
แล้วทุกครั้งเนี่ยพี่หมายเอาขึ้นคอตลอด
ขึ้นคอถ้าไปไหนจะมีองค์แต่มีหลายองค์นะ
เนอะ เนอะ นะหลวงพ่อเพี้ยนน่ะนะ
แต่ก็จะชอบองค์
นี่นะครับเอาไปเลี่ยมสักงามเลยนะครับ
<laughs>
เนื้อทองแดงครับหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย
เนี่ย
แสดงว่าเดินทางนี่ต้องมีองค์นี้แน่นอน
ต้องมี ไปไหนต้องมี
นี่นะครับพี่หมายนะครับ พี่หมายนี่ก็เป็นพี่ชายของประมวลเครือแดงนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเกิดเขาครับที่ตำบลหนองชะลาบตำบลอะไรนะ
ตำบลตักตก
ตำบลตักตกนะหมู่บ้านหนองชะลาบนะ
หมู่บ้านหนองฉลา
นี่นะครับอยู่ที่จังหวัดตากนะครับบูชาหลวงพ่อเพี้ยนเคยไปวัดเกินกฐินบ้างไหม
เคยหลายครั้ง
เนี่ย ไปหลายครั้งด้วย
ไปหลายครั้งตอนพ่อเพี้ยนอยู่ไปเคาะหัวนะ
ข้อหัวโอ้เจอข้อหัวแล้ว
เคาะหัวมาแล้ว
เหรอตุ๊บตุ๊บเลย
<laughs>
<laughs> นี่นะครับพี่หมายนะครับขอบคุณมากครับพี่หมายที่มาเล่าประสบการณ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ